สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับก็ Hershey's Dark Chocolate นะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่าคำว่า Dark Chocolate ล้วนๆเลยนะจ๊ะเพราะพี่เป็นคนชอบกิน Dark Chocolate นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับและอย่างหนึ่งที่ซื้อมานะครับเพราะว่าตัวนี้นะจ๊ะ Make in Malaysia นะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับก็อยากจะรู้นะว่าเฮ้ย ช็อกโกแลตของมาเลเซียรสชาติจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องของความเป็น dark นะเพราะว่าตัวนี้พี่ก็เคยชิมรสชาติอื่นนะครับแต่ที่เป็น dark chocolate ยังไม่เคยกินนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำตาลนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโกโก้ mass ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไขมันโกโก้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ ก็ถือว่าถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบนะครับว่าเป็นโกโก้ mass ยี่สิบเก้า ไขมันโกโก้ สิบเจ็ด เนี่ยมันก็ยังไม่ถือว่าสูงนะเพราะปกติพี่อันถ้าเกิดเป็น dark chocolate ของพี่อันเนี่ยมันต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับที่เคยกินโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคราวนี้ก็มาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแกะมากันครับปึ๊บเอ้ยแกะมาตรึดตรึดตรึดนะครับนี่ก็เคยกินนะครับของ Hershey คราวนั้นเป็นรีวิวรสอะไรจำไม่ได้นะครับเหมือนกับเป็นสีชมพูกับสีเขียวนะครับอ่ะคราวนี้แกะมาเลยนะครับปึ๊บ นี่ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับดังนั้นก็แบบว่ามันอาจจะงอง่ายนิดนึงครับนี่ความจริงมันมีแถวหนึ่งด้วยนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่ก็จะมีตราของ Hershey ด้วยนะครับโอเคครับคราวนี้ก็ โอ้เห็นไหมครับช่วงนี้อากาศร้อนนะนี่แป๊บเดียวก็ละลายแล้วนี่เพิ่งออกจากตู้เย็นเลยนะเนี่ยนี่ครับอย่างนี้โอเคคราวนี้ ดมกลิ่นก็แบบว่าพูดตรงนะดมกลิ่นก็เหมือนกับช็อกโกแลตทั่วไปยังไม่ได้มีความเป็น dark มากนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อืม นี่ขนาดเพิ่งเอาออกจาก ตู้เย็นนะเนี่ยอากาศเมืองไทยร้อนมากครับเนี่ยอือ ช็อกโกแลตแต่ดี เข้มข้น ก็ยังไม่ถึง dark นะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพี้ยนมันเนี่ย กินทั้งยี่ห้อที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกินมาแล้วครับในเรื่องเป็น dark chocolate ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ ถามว่าถ้าเกิดหลับตากินเนี่ย จะให้มันเป็น dark ไหมเพื่อนบอกว่าเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนหลับตากินนะเพื่อนจะไม่เรียกตัวนี้ dark เพื่อนจะบอกว่ามันเป็น ช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นเพราะว่าช็อกโกแลตที่เพื่อนกินไงปกติเรากิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วที่เพื่อนกินพอมาเจอเนี่ยที่มันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งี้ไงเราก็เลยว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันยังอ่อนไปนะครับบอกคำว่า dark chocolate แต่ถ้าเกิดเทียบกับช็อกโกแลตธรรมดานะที่ ทั่วไปอ่ะตัวนี้ถือว่ามีความเข้มข้นมากเรียกได้ว่าเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นมากกว่า dark chocolate นะครับถ้าเกิดเทียบที่กินมาเนี่ยเพราะว่าขั้นต่ำ dark chocolate ที่เพื่อนกินมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไงส่วนมากเพื่อนก็กิน แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นปกติแต่ว่าตัวเนี้ย ตรงๆนะ ถ้าหลับตากินไม่อยากจะเรียกว่า dark chocolate แต่เรียกว่าช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับ แต่ถามว่าเป็นช็อกโกแลตเกรดดีไหมเป็นช็อกโกแลตที่เกรดดีนะครับ รสชาติไม่หวานด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบกินหวานนะตัวนี้ได้ แล้วก็รสชาติความเข้มข้นของช็อกโกแลตออกมานะครับ และที่สำคัญคือไม่ขมมาก เพราะว่าถ้าเกิดบางที dark chocolate ทั่วไปเนี่ย มันจะมีความก็เรียกไม่มีความหวานไงบางทีออกขมอ่ะบางคนอาจจะกินไม่ได้แต่ถามว่าตัวนี้ก็ถือว่ามีความหวานออกมาอ่อนนะครับแล้วก็ smooth ออกมาอ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าหวานมากนะ ก็ถือว่าใช้ได้อะแต่ว่าถ้าเกิด เราเห็นคำว่า dark ไงเราก็นึกว่าจะขมๆนะความจริงไม่ได้ขมเลยครับเป็นแค่มีความเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นเข้มข้นขึ้นมาแล้ว โอเคครับก็ถือว่าดีนะครับทำว่าใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า ถ้าโดยส่วนตัวนะพี่จะเรียกว่ามันช็อกโกแลตเข้มข้นไม่เรียกว่า dark นะครับเพราะช็อกโกแลตเข้ม dark ของพี่เนี่ยมันต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับ โอเคครับผู้จัดการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ